สวัสดีเจ้ากุคน มาปะกันแหมแล้ว ปูพามาขึ้นดอยแหมแล้วเจ้า นี่ เฮามาลุ้นกันเนาะเจ้าเนาะว่าวันนี้จะปะเฮ็ดก็ ไปเลยเจ้า ปะแล้วเจ้าเฮ็ดมันปู นี่ งาม เก็บเลยดีกว่า เดี๋ยวก้อยตัดขาเจ้า มันตั้งกล้องมาได้ มันติดอันเนี้ย <laughs> กิ่งไม้ ขอบคุณเนอะเจ้าขอบคุณกูผู้ผู้คนที่ติดตาม ที่เข้ามารับชม ขอบคุณจัดหนักเนอะเจ้าขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า ขอบคุณ ทั้ง YouTube และเพจ Facebook กูผู้กูคนเลยเนอะเจ้า มาเจ้ามามาเก็บเห็ดม่วนๆต้วยกันเจ้า พอดอกนี้กับกูคน โดนทับเนี่ยยังอยากจะออกเนี่ย โอ้ เอาได้ก็จ้า ปาดกูคน ยายใบยายเงาดอกเดียวอ่ะ โอ้ น่ะ ยายขนาด มัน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  นี่ มันนี่เจ้า ฮัลโหลลอยเธอ หอยเธอบินอีกวีดาพีเซอร์ซัมมิน เนี่ย Pfifferlinge Sehr schön งามกูคนอุสุมาเตอะเดี๋ยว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  มันปูงามงามกูคน เดี๋ยวก้อยตัดขาเจ้าเดี๋ยวก้อยตัดขา กี่ดอกนี่ โอ้สามดอกเจ้า นี่กูคน โอ้โห อันนี้ละไว้นี่เจ้ามันโดนแทะแล้วนอน สองดอกบ่ ปัตตานีเห็นเจ้า อ่า โอ้ ทุกคนหันก็เจ้า เดี๋ยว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 นี่ ดอกเห็ดเจ้า โอ้ สุมาเตอเจ้า โอ้ อันนี้เปื่อยแล้วเจ้า ดอกนี่ เปื่อยเหมือนกัน มันอย่างที่ มันได้น้ำนักกะ เปื่อยเฮาก็บ่เอานะเจ้าเนาะละไว้เนี่ย เฮาเลือกเอาดอกงามๆ เอ้า <laughs> ติดเลย เปื่อยเปื่อยเปื่อย นี่ ตัดนี้เจ้า เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ ดอกงาม ปู่บ่ได้เก็บขายเนอะเจ้าเฮ็ดน่ะ ทางบ้านปู่ประเทศปู่เปิ้นบ่อนุญาตให้ขายเจ้า เก็บไว้กินเนี่ย แจ่จ้องฟิต ก็บ่ได้เก็บไว้เองหมดหรอกเจ้า ปั่นฮื้อ ข้างบ้าน ปั่นฮื้ออุ้ย ปั่นฮื้อเพื่อนร่วมงานเหมือนที่บอก ตลอดอะเจ้า เนี่ย โอ้ งาม ผู้ปกครองของลูกหมูก็ ปู่ก็เอ่อปั่นฮื้อเหมือนกันเจ้า ลุงลุงป้าป้าปู่ก็เอาไปฝากเจ้า มักเก็บเนาะ บ่ได้ขายแต่เจ้าบ่ได้จุ บ่เสี่ยงนะเจ้า <laughs> ดอกน้อย ดอก เดี๋ยวนะ กี่ปีกี่ปีก็เก็บ ฝากเก็บแบ่ง บางเตื้อนะเจ้า ปูปะฝรั่งบนดอย ปูก็ฮื้อไปเลยเจ้า ฮื้อเปิ้นเขาไปเลย เขาบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ขายแต่เจ้า บ่ได้เก็บขาย บ่ได้จุปูแต่แต่เลยนี่ เพื่อนบ้านปู่อะเจ้า หลายหลังเลยอะ ซอยที่ปู่อยู่อะ กินเห็ด มัก เห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู นี่กูโคนปะตะนี่ เห็ดมันปูยักษ์เจ้าพอกะ ดอกเดียวอะ ปอด โอ้โห ฝนมันตกตะคืนนะเจ้า พอกะมันได้น้ำ ดอกนี่ปู่บ่เอาอะ ละไว้นี่นะเจ้าเนาะ อันนี้มันจะแบบ จำน้ำเกิน บ่ว่ากันเนาะเจ้าเนาะ เราเลือกเอา นี่ เห็ดมันปูชนิดนี้ดอกใหญ่เจ้า แล้วมัน มันกรุบกรอบเจ้าเวลาเรากินน่ะ พอตัดนี้ พอตัดนี้กูค้น โอ้ ดอกนี้ก็ยังงาม พอกะ พอกะ มันปูยักษ์กูค้น โอ้โห นี่ เอ๊ะ ดอกนี้บ่ได้แล้วเจ้า เอา ฝั่งนี้มันยังแข็งอยู่ อุ้ยสุมาเตอะบ่ว่ากันเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยว มาเอาตังเพก่อนเจ้า นี่ อันนี้งามกูขนอันนี้งาม ใหญ่ขนาด สองดอกเจ้ากุคนพอกะ ว้าว สำรวจเออดอกนี้ละไว้นี่เนาะ ละคือมันเป็นเจื้อเจ้ากุคน นี่ กองไว้ก่อนเจ้า พอดอกนี่ เห็ดมันปูยักษ์เจ้า เอ๊ะบ่ได้อะเจ้ากูคน อ่ะ สุมาเตอเจ้า เละตุ้มเป๊ะหมด <laughs> ให้มันเป็นเจื้อต่อไป เอาแต่ดอกไหนเอาได้เนาะ โอ้เหมือนกันกูคนพอกะ เนี่ย หุยหุยหุย พอขา คนพอขาเฮ็ดมันปูกับเจ้า ปาด <laughs> นี่ งาม นี่กูคน ปูตัดขาแล้วเจ้า ดอกใหญ่ขนาดพอกะ เสาะต่อเจ้าเสาะต่อ เห็ดมันปูเจ้า พอด โอ้โดนเตะ โอ้พอขา นี่ เห็ดมันปูชนิดนี้มันจะหอมหอมกูคน มันจะเป็นสีอย่างก็ ออกชมพูชมพูม่วงนิดหนึ่งตัดนี่ สายพันธุ์เนี่ยเจ้า มันจะหอม ตัดนี่เจ้า เห็ดอันนี้งามเจ้ากูคน เอากะ สีขาวนี่ งามเจ้า เห็ดมันปูเจ้า โอ้งาม ดอกน้อย ดอกเดียวเจ้า ทั้งหน้าแหมดอก ดอกนี้ขึ้นหาเจ้า เนาะ พอ เฮ็ดแต่ดอกยิกเจ้า เอ้าติดยากูขน แตกหมดสุมาเตอะ เห็ดอันนี้ขึ้นหา เห็ดมันปูเจ้า ขาป้อมขนาดพอกะ สีงามงาม สมาร์ท เออ ไหวกล้องเว้ย